วันนี้เราอยู่กันในเกม The Horror Game นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนเป็นด่านฝันร้ายในซึ่งเป็นด่านยากที่สุดของเกมนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะมาดูกันว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับผม เจ้าของสถานที่ที่นี่เคยเป็นผู้ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นการตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับ นานมาแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วล่ะ โอเคเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมเราต้องหาถุงเงินนะครับผมจำนวน 30 ถุงนั่นเองแล้วก็ใช้อักษรดวงตาในการมองดูปีศาจนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมจะบอกก่อนว่าด่านฝันร้ายนี่มันจะเป็นด่านที่โคตรพ่อโคตรแม่ยากเลยนะบอกให้ โอเค เราลืมตาขึ้นมาในห้องที่เราคุ้นเคยนะครับตอนนี้ก็กด โอเคได้ถุงเงินแล้วเอ้ยได้หมดยังวะเมื่อกี้ได้แล้วแหละครับท่านผู้ชมโอเค ผมจะขอเก็บแค่ ถุงเงินเน้นๆเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มันเร็วขนาดนั้นผมบอก มันเร็วขนาดนั้น เราต้องเก็บดวงตามาด้วยครับท่านผู้ชมนี่เรียบร้อยหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเคได้เวลาแล้วผมต้องมองดู มันอยู่ชั้นใต้ดิน เข้าไปในห้องนี้ ซึ่งห้องนี้มันจะมีของ นี่ไงของ เอาแล้ว เอาแล้วโว้ย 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 เอาแล้วโว้ยท่านผู้ชม ผมต้องมองดูเจ้าปีศาจนั้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันอยู่ชั้นเดียวกับผมเลยนะครับดูไง มันอยู่ตรงนี้เอง แน่นอนผมวิ่งหนีไม่ทันแน่นอน มันอยู่ข้างนอกนี่เองให้ตายเลยซะละต้องรอก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เกือบ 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 ไม่ดีเลย เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้ ถ้าหนีไม่ทันเมื่อกี้นี่โดนเลยนะ เราต้องอ่านเข้าไปในนี้ จริงๆไม่ต้องอ่านก็ได้ กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่ง มันมีที่อยู่ติดไว้ นี่มันคืออะไร นี่มันที่อยู่ของฉันนี่ เอาง่ายๆเลย มันพยายามจะทำให้เรานี่หลอน ตอนนี้ผมมีดวงตาอยู่2ดวง โอเค ได้เวลาส่องดูแล้วครับ มันอยู่ชั้น บนตอนนี้ ดูจากสภาพแล้วมันกำลังน่าจะลงมา นู่นไง นู่นไง เฮ้ย เกือบไม่ตายเถอะ พระเจ้าให้ตายเถอะ มาเห่าอะไรวะน่ะ เกือบแล้ว อุ้ย มันได้กลิ่นนะครับมันได้กลิ่นมันเลย คือเราอยู่ไหนมันก็ได้กลิ่นอ่ะง่ายๆตอนนี้มันอยู่ชั้น ใต้ดิน วิ่งเลยครับมันอยู่ชั้นใต้ดิน โอเคได้เวลาหนี เฮ้ย เฮ้ยเฮียแล้ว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  เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง ขอเก็บก่อนนะครับขอเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน จะมีอะไรอยู่ตรงนี้ปะวะ เออได้ของแล้วหนึ่ง ได้ของแล้ว โอเคตรงนี้มีของอยู่ซึ่งมันเพิ่งได้10เองให้ตายเถอะผมเล่นไม่จบหรอก มันไอ้นี้เกินไป มันยากเกินไป เออเข้ามาในนี้ เป็นรูปภาพของ เด็กวาดไว้นะครับตรงนี้ผมจะมุดไปดูปึ๊บ เราอยู่ในห้องนี้อีกแล้วมันมาแล้วครับ มาแล้วครับ ดูก่อน มันอยู่ แอบดูก่อนผมว่ามันน่าจะขึ้นมานี่แหละนี่ไงไปดูหน้ามันนะ ไปดูหน้ามันนะ ผมจะลงไปชั้นล่างให้ได้ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นู่นไงหูเร็วมากครับท่านผู้ชม นับ1 ถึง 3จะวิ่งพรวดเลยนะ จังหวะนี้วินาทีนี้เขาลงไปชั้นล่างแล้ว มันลงไปชั้นล่างแล้วมันกำลังจะขึ้นมาหรือเปล่า มันกำลังจะขึ้นมาหรือเปล่า เฮ้ย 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 ปึ๊บ ไม่ได้กินบอกเลย อะไรวะ ปึ๊บ มันน่าจะลงไปชั้นล่างหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจวะ อ่ะ มาเลย พร้อมแล้ว โอ้เราเดินแล้วอุ้ยข้างหน้า ข้างหน้าเฮ้ยงานงอกงานงอกตามแล้วมันตามแล้วมันมาแล้วอยู่ข้างหลังเรียบร้อย